นี่เด็กหาย อ๋อนี่ไงต้องไปทางนู้นโดยด่วนเด็กหาย เฮ้ย อะไรอ่ะ มีกลุ่มคน พวกลัทธิอะไรบางอย่างมันกำลังมุ่งหน้ามาว่ะเฮ้ยทำไงวะเฮ้ยเรา เฮ้ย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 ไอตัวนั้นก็จะมาบุก เฮ้ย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 ไอนี่มันเข้ามาได้ไอนี่มันเข้ามาได้ เฮ้ยโหเยเกอร์มีปืนว่ะมีปืนก็นัวไปเลยแล้วกันเราสายขวานว่ะ ถือว่าใช้ได้อยู่ถือว่าใช้ได้อยู่ โอ้เฮ้ยวันที่5มันเริ่มโหดว่ะ เฮ้ยไอ้นี่มันมาจากไหนวะเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวไอ้นี่มันเอาเข้าเครื่องย่อย เอ้าไม่เข้าวะ ย่อยก่อนย่อยก่อน มันมีอะไรให้คราฟบ้างเนี่ย คราฟกันหมดแล้วอ่ะไม่มีอะไรแล้วอ่ะ เฮ้ยนี่ไงเครื่องคราฟอันใหญ่ อันนี้อะไรเนี่ย โหมีอะไรประหลาดบานเลยว่ะ พอกพอตอันนี้อะไรเนี่ยคุกพอตพระแบก พอกพอต ไปดีกว่าวะ เราไปตามหาเด็กดีกว่าเมื่อกี้เขาบอกว่าเด็กมันอยู่ตรงไหนวะเดี๋ยวไปดูแผนที่ก่อน เผื่อมันจะมีบอกว่าเด็กอยู่ตรงไหนไม่มีบอกอ่ะแต่เมื่อกี้มันมีไอ้นี่อยู่นะเอ้าโอ้ไปกดลบ quest เอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่ นี่ไงเรามี นี่อ๋อมันบอกไปทางนู้น อ๋อเด็กกำลังนั่งหลงทางอยู่กลางป่าแล้วมีกวางมา จะกินหัว อ๋อโดนกวางจับไว้ โดนขังใส่ไอ้นี่โอ้เด็กร้องไห้ เอาว่าไดโน่คิดเดี๋ยวเราจะไปช่วยนายเอง โอเค มา ไดโน่คิด อยู่แถวนู้น เราเห็นแล้วนายอดทนไว้ก่อนนะไดโน่คิด <laughs> ตีไปพังๆก่อนเอ้าฝนตกอีกโอ้โหมันอะไรจะขนาดนี้วะเนี่ยเดี๋ยวเก็บอันนี้ไว้ให้ไอ้นี่ก่อน ให้นางฟ้าเผื่อนางฟ้าจะใจดี เดี๋ยว นี่ใช่ไหม นี่เอาแล้วจะเอากุญแจตรงไหนอ๋อต้องหาหมาเหรอโอ้ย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 หมาไล่หมาไล่หมาไล่ โอ้ยโอ้ยโอ้ย หมาดิก็มาดิครับ จุ กระโดดฟันกระโดดฟันจุกจุกเอ้ยนี่ไงกุญแจมาแล้ว ได้กุญแจมาเอามาไข บับ เปิดได้แล้ว สุดยอดเอาไหนอะ นี่ไงเอาเปิดกันเปิดกัน เฮ้ยเจอแล้วเอา ไหนอะไปไหนแล้ววะเฮ้ยสมบัติก่อน เด็กไว้ทีหลังเราสมบัติก่อน โอ้ไฟฉาย อุตส่าห์มาช่วยเด็ก <laughs> นี่อะไรอ่ะเอาแผนที่เปิดตรงนี้ก็ได้เฟี้ยวอยู่ เราช่วยเด็กแล้วไงต่อ ไป เราช่วยเด็กสำเร็จแล้ว อยู่ไหนวะเนี่ยเฮ้ยเราขนอาหารกลับบ้านด้วยว่ะอาหารเพียบเลยเนี่ย เฮ้ยอันใหญ่ดีกว่านะ เรามี ที่เก็บของจำกัด เฮ้ยมีหนังหมาด้วย ไป บ้าน เฮ้ยอะไรอ่ะ เอาอ๋ออุ้มเด็กมาแล้วไปดิไปเร็วเอาเด็กไปส่งก่อน เฮ้ยเสียงอะไรเสียงอะไร เฮ้ยมันกั้นคอกบ้านว่ะเราเข้าไม่ได้แล้วเฮ้ย เร็วเร็วเดี๋ยวอดตาย อดตาย เอาเฮ้ย ย่างมันย่าง นั่นไงช่วยเด็กกันที่เรียบร้อยเฮ้ยเดี๋ยวเราต้องไปช่วยเด็กอีกคนนึง เมื่อกี้เห็นแวบๆแล้วหนังหมามันเอาไปทำอะไรอ่ะเมื่อกี้ไอ้คนรับซื้อหนังหมามันมาแวบๆไปไหนแล้วไม่รู้ เอ้ยนี่ไงไอ้คนรับซื้อหนังหมา เดี๋ยวเอาหนังหมาไปให้มันก่อน มารับซื้อหนังหมาเอ้าโอ้โหอะไรวะเนี่ยกำลังเข้ามาขายโอ้โหไม่ทัน เฮ้ยดึกแล้วว่ะ เดี๋ยวเราไปดูก่อนนะนี่ไงเจอแล้วเอ้ยเหลืออีก2คนว่ะ ไอ้หลาม เฮ้ยมันดึกแล้วว่ะเดี๋ยวค่อยหาแล้วกันนะเดี๋ยวเช้าแล้วค่อยหา ไอ้น้องชายเป็นไงมั่ง ไดโนคิดอ๋อไดโนเสาร์ตัวเล็กไดโนเสาร์น้อย วันนี้เราก็ถือว่าภารกิจสำเร็จว่ะ ไดโนเสาร์น้อย ช่วยไดโนเสาร์น้อย เอายังอีก <laughs> ยังจะไปไหนอีกเนี่ย เอาหิวพระหิวว่ะเอ้ยตอนกลางคืนพระฉันไม่ได้ อย่าผิดศีลผิดศีล ไม่ได้นะไม่ได้นะ เป็นพระเนี่ยมันต้อง ฉันได้เฉพาะตอนช่วงเพลเท่านั้นก่อนเที่ยง จะมาฉันอะไรมั่วซั่ว พี่เล่นเป็นไหมนี่ทำ speed boost เพื่อทำภารกิจเร็วๆเล่นไม่เป็นครับเพิ่งเล่นครั้งแรกเมื่อกี้นี่แหละ เดี๋ยวตอนกลางคืนมันก็กลัวเนาะไม่ค่อยกล้าออกแล้วไอ้อันนี้มันเอาไว้ทำอะไรวะเนี่ย ฮะ จริงๆมันเป็นชั้นวางของไม่เหรอไอ้นี่มันตั้งเป็นบังเกอร์เลยว่ะเฮ้ยเฟี้ยวว่ะ ถือว่าเอาเรื่องอยู่นะเป็นการ adapt ใช้เป็นการ adapt ใช้ที่ดีว่ะ เอาเรื่องเหลือคนอื่นที่โดนจังอยู่เอ้าแล้วไอ้นั่นไปไหนแล้ววะไอ้อะไรอะ ไอ้ต้นเบอะ ไอ้ต้นเบมันนอนอยู่มันไปแล้วเหรอกินเด็กเพื่อความอยู่รอดมันใช่ไหมนะเฮ้ยนี่ไปก่อนไปก่อน ด่วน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 วันที่8แล้วไปหาน้องหลามคาเค้นคิด คาเค้นคิดบอกไปเล่นอยู่ริมน้ำว่ะ เล่นอยู่ริมน้ำแล้วเจอไอ้ กวางดุไอ้กวางดุนี่มันมาจาก ไอ้นี่ปะเนี่ยวันพีซปะเนี่ยใช่ไหม มาจากวันพีซแน่เลยมันเป็นร่างสองของไอ้กวางน้อย ชื่ออะไรวะจำไม่ได้ โอ้โดนบีบคอว่ะเฮ้ยไปเราไปช่วยไอ้นั่นก่อน แถวบ่อน้ำว่ะบ่อน้ำไหนวะเนี่ย ไปเรามาช่วยแล้วเรามาช่วยแล้ว น้องหลามหลามน้อย แถวนี้แน่เลยบอกว่าไม่มีน่าใช่ รู้ก่อนแถวนี้หมาก็เยอะซะด้วยดิ เฮ้ยอะไรเนี่ยกระเบื้องเหรอ ไม่ใช่เมทัล เฮ้ยมันอยู่ไหนอะ เฮ้ยหลงทางว่ะ จะหลงทางแล้วว่ะ โหแล้วมาไกลด้วย เฮ้ยมีสมบัติว่ะ เราเป็นโจรสลัดว่ะเรา เน้นสมบัติ โหแล้วหมาแถวนี้ตาแดงแป๊ดเลยโคตรน่ากลัวเลย แอบเฮ้ยมีเกาะว่ะ นี่ไงเรามีเกาะใส่เขาละ สวยงามตามท้องเรื่องอันนี้อะไรอ่ะ เขาบอกว่า camp diary บอกมีบางอย่าง อยู่ข้างนอกเราระวังให้ดี หน้าตามันจะเหมือน ไอตัวที่มันอยู่ในลูฟี่นั่นเอง มันเป็นลูกเรือของกลุ่มโจรสลัดลูฟี่ว่ะ น่ากลัวแท้โอ้โหแล้วไอตัวนี้ดูดิ มันดูแลเป็นมิตรมากเลยนะเนี่ย ตาแดงแป๊ดเลย เฮ้ยข้างหลังตรงนั้นมันมีอะไรด้วยเฮ้ยมาแล้วมาแล้วไปก่อนไปก่อนไปก่อนโอ้ยเฮ้ยโดนหมาไล่โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยไปก่อนเฮ้ยพริกพริกพริกกินพริกก่อน กินพริกแป๊บ กินพริกแป๊บ เออเอาไม่กินวะ เออเอาหมาไปพอดีเลย เฮ้ยอันนี้เขาทำอะไรอ่ะ ไอ้ทำไรอ่ะผีบ้าว ทำไรทำไร อันนี้มีอะไรอ่ะในห้องเนี้ย เฮ้ยมีปูน ปูนว่ะเก็บก่อน เออปูนมีปูนแต่ไม่มีกระสุนทำพรื้ล่ะพี่บ้าวโอ้โห มีปืนแต่ไม่มีกระสุนเฮ้ยแล้วนี่หลุมศพใครอ่ะ ตาต้นเบเหรอใช่ไหม ไอ้สุ่มหลุมศพตาต้นเบว่ะต้องมาไว้อะไรว่ะ อ๋อตอนนี้ต้นเบมันถูกย่อยกลายเป็นเชื้อเพลิงมาแล้ว น่าสงสารเอ้ยอะไรอ่ะ แบนเดต ไม่ทันแล้วอะดิตาต้นเบมันขิดไปแล้วอะประเด็นเลยเอามาทำพลื้ออะไรตอนเนี้ย มันไปเกิดแล้วไปสวรรค์แล้วต้นเบอะอันนี้อะไรอะเฮ้ยเชื้อเพลิง เก็บก่อน อะไรอะ อ๋อเก็บไว้โอเคเต็มไม้เต็มมือเฮ้ยดึกแล้วดึกแล้วกลับก่อนดีกว่าวะ เฮ้ยเสียงอะไรไม่รู้ เสียงอะไรไม่รู้ดังซวบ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 อยู่ข้างหลังเนี่ยเราไม่หันไปมองดีกว่า มันมีอะไรอะเฮ้ยอะไรอะตาขาวขาว ตาขาวอะไรวะนะ เฮ้ยมีเสียงฟิงฟิงด้วยว่ะเหมือนมีการต่อสู้ว่ะ เอาเยเกอร์ขีดโอ้ยเฮ้ยแล้วไอ้นี่อะไรอะ อันนี้ซากใครวะเนี่ย โอ้ยตกใจโอ้ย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 ไปก่อนไปก่อนไปแล้วจะแตกจะแตกโอ้ยโอ้ยโอ้ยไปแล้วโอ้โห มาดูแต่ดูซากใครก็ไม่รู้เมื่อกี้เนี่ยขิดไปแล้ว เราไม่รู้ว่าเราเอาตัวรอดก่อนเอาตัวรอด ช่วยด้วยโอ้โห โอ้ดูตาไอ้นี่มาเลยมันชื่ออะไรวะเนี่ย ผมชุบต้นเบแล้วนะเอาจริงเหรอเอาแล้วต้นเบมันไปไหนแล้ววะ เดี๋ยวดูแผนที่ก่อน1 2นี่ไงมันมี1 2เนี่ย เฮ้ยอ๋อมีกู๊ดเบสด้วยว่ะมันเอาไว้ทำอะไรอะเตียงเนี่ยนอนได้เหรอคนไงวะ ไม่เห็นจะนอนได้เลยวะเฮ้ยเอาฝนตกอีกแอบก่อนดีกว่า แอบหลบฝนก่อน นั่งพิมพ์ในนี้ไม่ถึง5 วิแต่ <laughs> นี่1 2 3เนี่ยเรามีแค่4 คนเองเนี่ย ต้นเบมันแตกไปแล้วไม่ใช่เหรอ แล้วมันเช้ายังเนี่ยแต่ฝนมันตกอ่ะเฮ้ยต้องหาของกินก่อน เอาเนื้อหมดเนื้อหมดว่ะ ทำไงอ่ะ อ๋อนี่เอาเชื้อเพลิงมาใส่ก่อน เอานี่มันเมทัล เฮ้ยโอ้โหไม่มีอะไรกินว่ะ ไปหาเอ้ยดอกไม้ต้นไม้ เก็บให้นางฟ้า เอาแล้วแปลงผักผมไปไหนอะ แปลงผักใครถล่มแปลงผักไปแล้วเฮ้ยอ๋อนู่นไปหาของไปกินผักกินหญ้าไปก่อนแล้วกัน หากินหญ้า อย่างน้อยมันก็ยาไส้ได้บ้างละวะ เฮ้ยเราไม่มีใครไปชุบไอ้ตัวนู้นเหรอ เดี๋ยว ไปช่วยชุบมันก่อนเราดีมันเอายามาให้เราก่อนที่มันจะจากไปก่อนที่มันจะขิด แล้วก็เราก็ไม่ได้ไปขิดกับมันด้วย ถือว่ารอดเอ๊ะอะไรวะเนี่ยแวะก่อนแวะ อะไรอ่ะ เฮ้ยพัดลมว่ะ เฮ้ยสบายละคราวนี้เราไม่ร้อนละมีพัดลมเฮ้ยดงดอกไม้ว่ะ แวะไปเรื่อยอ่ะเมื่อไหร่จะถึงเพื่อนสักทีเนี่ยเพื่อนนอนขิดจะเป็นปุ๋ยอยู่แล้วมั้งนะ ไปต่อ เอาเฮ้ยทำไมมีแบนเดดด้วยอ่ะเฮ้ย เอา มัน ขิดอยู่ในถังขยะด้วย เฮ้ยไอหมามาไงวะเนี่ย โอ้ยมันโดนหมากันกระโดดถีบทีเดียวกระเด็นมายันนี่โอ้โหเกือบขิดละเฮ้ยชุบพระเนี่ยได้บุญ นี่ไงบุญเลยมีบุญละคราวนี้ ตายไปไม่ตกนรกแล้วว่ะ เราทำบุญใหญ่ รักษาพระเนี่ยรับรองได้เลย พี่อ่านแชทหน่อยพี่รอบหน้าเล่นดีอะไรวะเนี่ย นี่ก็รอบไม่มีรอบหน้าแล้วชีวิตคนเรามันมีแค่ชีวิตเดียว ไม่เป็นไรพี่หมาเฝ้าศพ <laughs> พี่อ่านแชทผมพิมพ์นานละ <laughs> รอบหน้าเล่นดีๆ <laughs> ผมโดนชุบแล้วแต่ออกเกมเพราะรับไม่ได้เอ้าทำไมอะรับไม่ได้เรื่องอะไร เดี๋ยว เอาเฮ้ยมันหิวมันหิว หิวข้าวช่วยด้วย หิว สวัสดีครับสวัสดีดัมมี่คุงด้วยนะครับสวัสดีครับ เดี๋ยวนะ ไอ้ตัวนี้ไม่คิดจะออกไปทำมาหากินอะไรข้างนอกเลยเหรอเพื่อน โอ้ เดี๋ยวเอาอันนี้ไปหลอมก่อน ไอ้ตัวนี้มันกางมุ้งอยู่นี่อย่างเดียวเลย ไม่คิดจะไปไหนเลยเหรอ อ๋อเป็นสายสร้างฐานสร้างบ้านอย่างเดียว17กับ8มีไม้17กับนี่8เอาไว้ทำอะไรวะเนี่ย เราควรประหยัดสร้างเตียงเปลืองไม้เอา เฮ้ยไม่ได้ดีเราก็ต้องการนอนมันเป็นสิ่งสำคัญ การนอนเป็นสิ่งสำคัญนะ คนเรามันต้องนอนเฮ้ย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 มาอีกแล้วว่ะไอตัวนี้น่ากลัวว่ะ โอ้ยหิวว่ะ หากระต่ายกินใกล้ๆก่อนแล้วกันนะ มันคงยังไม่มาแทะเราใช่ไหม ไอ้กระต่ายนี่ก็จุกจังวะเฮ้ยมันกระต่ายหรือปลาวะเนี่ย โอ้หิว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  เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะอ๋อเฮ้ยมันซิ่งว่ะเนี้ย เอาทำไมเราไม่เห็นซิ่งเลย อ๋อต้องชาร์จพลังด้วยโอ้เอ้ย ไอ้นี่ก็ ใช้ไม่เผื่อแผ่เพื่อนเลย นี่เรามีพัดลม อย่าเอาไปกันบ้านมันเปิดแมปไม่ได้อ๋อว่ะ หลอมพัดลมก่อน นี่ไงหลอมพัดลม เฟี้ยวไปเลยเครื่องหลอมเรานี่มันใช้งานได้ดีว่ะ อ๋ออันนี้ speed boost เฮ้ยนี่ไงมีกระสุนเนี่ยเครื่องทำกระสุนเนี่ยมันต้องทำแล้วโอ้แต่มันต้องหาไอ้แดงๆเนี่ยไม่รู้ไปหามาจากไหนวะ เอาไว้ก่อนแล้วกันเนี่ยไอ้แดงๆแดงๆเนี่ย เช้ายังอ่ะ ไอ้ตาไอ้วุ้ยยังไม่เช้านี่หว่าไอ้นั่นมันยังตาเหลือกอยู่เลยโอ้ยเดี๋ยวต้องไปหาเด็กก่อนลืมหาเด็กเลยเนี่ย โอ้ รอก่อนนะ ต้องไปหาอาหารด้วยดิประเด็นเลย อันนั้นไปลากไปแกเฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะ อะไรวะเนี่ยขุดดินก่อน อ๋อนี่ไงลายแทง เอาว่านี่มันลายแทงวันพีชชัดๆเขาบอกว่าระวัง ฟ้าผ่าด้วยเด้อเอ้านี่มีคนเปิดไปแล้วว่ะ โอ้ เฮ้ยอะไรอ่ะ วันที่18แล้วเหรอ อินโฟ2นี่คืออะไร เขาบอกว่า Press Trader Alive Today เออนี่ไงนี่ไงไอคนรับซื้อของใหม่แล้ว เออ มานี่เลย โอ้คราวที่แล้วกำลังจะขายไอ้นี่ก็หนีโอ้ย โอ้ยโอ้ยโดนฟ้าผ่าโอ้ยเกือบขิด โอ้ย โอ้ย อะไรเนี่ยคนแม่งดวงซวยเหรอวะเนี่ย เออ เอาเป็น อันไหนดีอะนี่ดีกว่าที่เก็บของ ฟูดที่เก็บของ เฮ้ยมันบอกว่าต้องเป็นอุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนอีกแล้วโอ้โหฟ้าผ่าอะไรนักหนาวะเนี่ยแอบก่อนโอ้ โห ไปทำอะไรมาวะเนี่ย โอ้ ให้ผมไปช่วยในเกมเอาใหม่ครับอ่านแชทพี่อ่านแชทอะไรโดนฟ้าผ่าไป2 ทีแล้วนั่นน่ะ เฮ้ยเอาไฟมันจะดับแล้วนี่หว่าเนี่ยไฟเลเวล4เฮ้ยโอ้โหเนี่ยดีแอบทันไม่งั้นจะโดนผ่าแล้วเนี่ย ผมมาแอบก่อนมาแอบก่อนอันตรายมากอันตรายมากโอ้โหโอ้ยไอ้นั่นมันซิ่งแท้ เฮ้ยใครอยู่บ้านนะช่วยไปตัดไม้ทำมาหากินด้วยครับ มันไฟจะดับแล้วเอ้ยอันนี้อะไรอ่ะ โอ้ยมันไปตัดอะไรมันแดงๆมาเนี่ยเออเอาไปย่างเอาย่างไม่ได้ เอามันไม้เปียก ไม้เปียกทำไงอ่ะ เอาไปพึ่งก่อนเออเอาไปพึ่ง นู่นเอาไปพึ่งเอาเฮ้ยเดี๋ยวไม้มันเปียกแล้วเอามาพึ่งโอ้โหไอ้นี่ก็หลอมอย่างเดียวเลย เอา แล้วมันจะสร้างอะไรกันเยอะแยะวะเนี่ยมันมีอยู่อันนึงแล้วโอ้โห หัวจะปวดว่ะ เออเดี๋ยวฟันไอ้ต้นนี้ก่อนแล้วกันนะเอา เออ พี่ไม่อ่านแชทเลยฟ้าผ่ามันเกี่ยวกันไหมวะเฮ้ย เอ้ย ไปเอาไปไอ้นี่ก่อนก่อไฟก่อนเดี๋ยวไฟดับ อุ้ยไฟมันไม่ขึ้นเลยอ่ะดูดิ ขึ้นมาน้อยหนึ่งโอ้โหต้นไม้ไม่ได้แล้วว่ะต้องหาต้นใหญ่ว่ะ ลองต้นนี้ดิตัดได้ปะ เฮ้ยมันตัดไม่ได้อะดิต้นเนี้ย ต้นมันใหญ่เกินโอ้โหแล้วหิวอีกโอ้โหมันอะไรนักหนาวะเนี่ย กินพืชผักที่เราปลูกไว้แล้วกัน เฮ้ยเฮ้ยผักจมน้ำ กินก่อนเอ้าไอ้ตาเอ็กตาย มองเท่งไปแล้วไปตุยอยู่ตรงไหนวะน่ะ เฮ้ยเอาว่าโดนบุกอีกแล้วว่ะสงสัยเราต้อง จัดการไอ้พวกที่มันมาบุกเราอะ แล้วเราก็ไอ้นี่ แล้วเราก็ เราจัดการพวกที่มันมาบุกเราแล้วเราก็ไอ้นี่ดีกว่า หิว จัดการพวกที่มันมาบุกเราแล้วก็จับไปย่างกินเออ โอ้ยชีวิตมันวุ่นวายแท้ว่าเฮ้ยเกมเนี้ย เออแต่มันก็ดีมันเพลินดีเหมือนกัน เอ้าเฮ้ย เอาแล้วทำไมไม่ย่างให้เรียบร้อยวะ หิวหิวขอกินก่อนนะ เออไหวแล้ว กินจนหมดอ่ะโอ้ไฟก็จะดับเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะอะไรอะ เอาว่ะมันมีปืนผ่าหน้าไม้มาบุกว่างานนี้ โอ้พี่ชายผมสแปมรัวๆเลยพี่